เฮ้ยดีว่าไม่ชาวอนิเมะทุกท่านนะครับผมสุการแนะนำอนิเมะแนวต่างโลกเวทมนต์นั่นเองเป็นอนิเมะพากย์ไทยที่ไม่ควรพลาดนะครับผมตอนนี้ก็คัดแค่อนิเมะที่ไม่ควรพลาดจริงๆมาทั้งหมดสิบเรื่องนะก็ทำตามคำขอของคอมเมนต์จากการแนะนำอนิเมะครั้งที่แล้วนะครับผมใครที่อยากให้ผมแนะนำอนิเมะแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับสำหรับวันนี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราก็มากับอนิเมะเรื่องแรกของเรากันเลย สำหรับอนิเมะเรื่องแรกของเราก็มากับอนิเมะเรื่อง Ousama Ranking หรือชื่อภาษาไทยว่าอันดับพระราชาก็เป็นอนิเมะที่มีอยู่ทั้งหมด ยี่สิบสาม ตอนจบนะครับเป็นอนิเมะพากย์ไทยด้วยแล้วก็ได้ข่าวว่าจะทำซีซั่นสองมาด้วยแล้วนะสำหรับอนิเมะเรื่องนี้ในซีซั่นแรกค่อนข้างจะเป็นอนิเมะที่นอกกระแสพอสมควรเลยนะครับแต่ทว่าเนื้อเรื่องมันกลับดีแบบผิดคาดเลยทีเดียวใครที่ไม่เคยดูลองหาดูได้นะครับผมเรื่องราวของอนิเมะเรื่องนี้จะพูดถึงโบจิเจ้าชายรัชทายาทลำดับที่หนึ่งเด็กชายผู้เป็นใบ้หูหนวกไร้ฝีมือในการต่อสู้แถมได้รับคำดูถูกจากผู้คนรอบข้างรวมไปถึงประชาชนว่าเขานั้นไม่เหมาะสมที่จะขึ้นมาเป็นราชาจนกระทั่งวันหนึ่งเขาได้พบกับคาเงะเผ่าเงาที่เหลือรอดจากการสูญพันธุ์แถมยังสามารถสื่อสารกับโบจิพระเอกของเราได้และตั้งแต่วันนั้นมันก็ทำให้โบจิของเรามุ่งมั่นพัฒนาตัวเองให้สมกับการเป็นว่าที่ราชาองค์ใหม่ทว่าท่ามกลางปัญหาของราชวงศ์และความรุนแรงในการแย่งชิงอำนาจก็เริ่มทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆก็เป็นอนิเมะอีกหนึ่งเรื่องที่ค่อนข้างสนุกมากตอนนี้ผมก็รอในซีซั่นสองอยู่นะครับเรียกได้ว่าทิ้งปมไว้ค่อนข้างที่เยอะพอสมควรเลยทีเดียวเป็นอนิเมะที่ดูได้แบบสนุกเพลินๆเลยทีเดียว ส่วนอนิเมะเรื่องต่อมาก็เป็นอีกหนึ่งอนิเมะที่ประกาศซีซั่นต่อมาแล้วนะครับกับอนิเมะเรื่อง mushoku tensei หรือชื่อภาษาไทยว่าเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพก็เป็นอนิเมะพากย์ไทยทั้งหมด ยี่สิบสาม ตอนจบนะครับในตอนนี้เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เนื้อเรื่องค่อนข้างจะดีมากๆเลยทีเดียวเรื่องราวของอนิเมะเรื่องนี้จะพูดถึงนิดอายุ สามสิบสี่ ปีเขานั้นไม่มีงานทำแถมยังเป็นฮิคิโคโมริแล้วเขาก็ถูกไล่ออกจากบ้านในวันงานศพพ่อแม่ของเขานั่นเองแต่ว่าหลังจากออกมาได้ไม่นานก็ถูกรถบรรทุกชนตายจนเขานั้นต้องจบชีวิตลงไปแต่ทว่าเมื่อเขาลืมตาตื่นขึ้นมาอีกทีเขาก็พบว่าตัวเองนั้นกลับชาติมาเกิดใหม่ในร่างของเด็กทารกในโลกแห่งดาบและเวทมนต์และเหตุการณ์ในครั้งนี้เองมันก็ทำให้ชายคนนี้สาบานกับตัวเองว่าเขานั้นจะใช้ชีวิตอย่างจริงจังในโลกใบนี้ในฐานะลูเดียสเกเลตและการผจญภัยของเด็กน้อยคนนี้ก็ได้เริ่มต้นขึ้นเรียกได้ว่าเด็กในร่างลุงนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งอนิเมะที่ค่อนข้างสนุกมากเลยตอนนี้ก็รอซีซั่นสองอยู่นะครับส่วนอนิเมะเรื่องต่อมาก็มากับอนิเมะเรื่อง DanMachi มันจะผิดเรื่องไงถ้าจะพบรักในดันเจียนก็เรียกได้ว่ามีภาคใหม่ออกมาเรื่อยๆเลยทีเดียวแถมยิ่งออกมาเรื่อยๆขับฮาเลมพระเอกก็ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆเหมือนกันก็เรียกได้ว่าจากอนิเมะซึ้งๆในภาคแรกกลายเป็นอนิเมะฮาเลมในหลังๆนะครับแต่ก็เป็นอีกหนึ่งอนิเมะที่ยังสนุกอยู่นะใครที่ยังไม่ได้ดูภาคต่อก็ลองหาดูได้เผื่อจะติดลมเรื่องราวของอนิเมะเรื่องนี้จะพูดถึงในยุคสมัยที่เหล่าทวยเทพเลือกที่จะลงมาใช้ชีวิตกับเหล่าเด็กๆเพื่อที่พวกเขาจะค้นหาความตื่นเต้นบนโลกมนุษย์แถมพวกเขานั้นก็ต้องผนึกพลังเทพของตัวเองเอาไว้และใช้ชีวิตอย่างมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งและพวกเด็กๆที่จะมารับใช้เหล่าทวยเทพได้นั้นจะต้องถูกระบุเข้าสังกัดแฟมิเลียและพวกเขาก็จะได้รับพลังในการสร้างเนื้อสร้างตัวพร้อมกับชื่อเสียงในการต่อสู้กับเหล่ามอนเตอร์เพื่ออัญมณีเวทสุดล้ำค่าที่สามารถแลกเปลี่ยนเป็นเงินทองได้โดยเรื่องราวจะพูดถึงเบลคาเนลที่เขานั้นได้ท่านเทพธิดาเฮชิเลียรับอุปการะและสนับสนุนเขาจนเขานั้นได้ก้าวมาสู่โลกของนักผจญภัยแล้วเส้นทางของผู้กล้าตัวน้อยคนนี้ก็ได้เริ่มต้นขึ้น ก็เป็นอีกหนึ่งอนิเมะที่ค่อนข้างสนุกมากนะครับลองหาดูได้เลยกับอนิเมะเรื่องนี้ส่วนอนิเมะเรื่องต่อมาก็เรียกได้ว่ารอภาคต่อมานานเหมือนกันแต่ก็ไม่ทำออกมาสักทีกับอนิเมะเรื่อง Magi The Kingdom of Magic หรือชื่อภาษาไทยว่าเมใจอาลาดินประจนภัยในภาคของอาลาดินนี้ก็มีอยู่ทั้งหมดสองภาคด้วยกันนะครับแล้วก็เป็นมีภาคของซินแบดอีกหนึ่งภาคเรียกได้ว่ารอกันมาอย่างยาวนานเลยทีเดียวแต่ก็ไม่มีภาคต่อมาสักทีซึ่งในภาคหนึ่งภาคสองนั้นเป็นอนิเมะพากย์ไทยนะครับแต่ว่าภาคซินแบดที่เป็นภาคแยกเป็นภาคเสริมนั้นเป็นอนิเมะซับไทยเรื่องราวของอนิเมะเรื่องนี้ก็จะพูดถึงสิบสี่ปีก่อนที่อยู่ดีๆก็มีสิ่งปลูกสร้างขนาดมหึมาปรากฏตัวขึ้นกลางทะเลซึ่งมันเป็นหอคอยขนาดยักษ์และนั่นก็เป็นการปรากฏตัวของดันเจี้ยนครั้งแรกในตอนนั้นมีนักวิทยาศาสตร์ร่วมกับเหล่าทหารนับหมื่นเข้าไปสำรวจข้างในแต่ทว่าพวกเขานั้นก็ไม่ได้กลับออกมาจนกระทั่งวันหนึ่งดันเจียนก็ถูกพิชิตไปโดยเด็กหนุ่มคนหนึ่งแล้วหลังจากที่ดันเจียนนั้นได้ถูกพิชิตดันเจียนนั้นก็ได้หายสาบสูญไปแต่ทว่ามันก็ยังคงเหลือดันเจียนมากมายที่ปรากฏขึ้นบนโลกใบนี้และเวลาผ่านไปอาลาดินเด็กหนุ่มสิบขวบเขานั้นได้ออกท่องเที่ยวในดินแดนต่างๆพร้อมกับขลุ่ยที่สามารถเรียกยักษ์เพื่อนของเขาออกมาได้แถมเขาก็ได้พบกับอาลีบาบาแล้วผู้คนอีกมากมายรวมไปถึงชะตากรรมของเขาที่ทำให้เขานั้นต้องออกไปผจญภัยในโลกใบใหญ่แห่งนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งอนิเมะที่ค่อนข้างสนุกมากเลยนะครับใครไม่เคยดูลองหาดูได้เลยส่วนอนิเมะเรื่องต่อมาก็มากับอนิเมะเรื่อง MAOYU maou sha หรือชื่อภาษาไทยว่าจอมมารผู้กล้าจับคู่กู้โลกก็เป็นอนิเมะเศรษฐศาสตร์อีกหนึ่งเรื่องที่ค่อนข้างสนุกมากเลยนะครับแถมแนวนี้ก็มีค่อนข้างจะน้อยด้วยตอนนี้ก็มีไม่ถึงสิบเรื่องด้วยซ้ำอนิเมะเกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์พูดเกี่ยวกับการค้าขายอย่างเงี้ยแถมมาในธีมของแฟนตาซีจอมมารทำให้เราดูแบบง่ายๆเลยทีเดียวเรื่องราวของอนิเมะเรื่องนี้จะพูดถึงสงครามที่เกิดขึ้นระหว่างมนุษย์กับปีศาจที่ดำเนินต่อมาอย่างยาวนานจนกระทั่งมาถึงยุคของจอมมารรุ่นที่ สี่สิบสาม ที่ต้องมาเป็นผู้นำทัพปีศาจคนใหม่และหน้าที่ของผู้กล้าตัวแทนของเหล่ามนุษย์ที่แข็งแกร่งที่สุดคือการต้องกำจัดจอมมารให้ได้เพื่อจะทำให้โลกนั้นกลับมาสงบสุขอีกครั้งและนั้นมันจะทำให้ผู้กล้าคนนี้มุ่งหน้าเพื่อจะไปปราบจอมมารเพียงคนเดียวแต่ทว่าเมื่อเขาได้เจอกับจอมมารคนใหม่จอมมารคนนี้กลับเป็นหญิงสาวที่เรียบร้อยหน้าอกตูมแถมพูดเจรจากับผู้กล้าอย่างอ่อนโยนแล้วแนวคิดของเธอนั้นก็คือการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขและนั่นมันจะทำให้ผู้กล้าคนนี้ตาสว่างขึ้นมาแล้วเขาก็ได้ทำพันธสัญญากับจอมมารเพื่อเป็นของกันและกันแล้วนี่ก็เลยได้กลายเป็นการเดินทางระหว่างจอมมารกับผู้กล้าเพื่อทำให้โลกมนุษย์และปีศาจอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติสุขแค่ฟังเรื่องย่อก็น่าสนใจแล้วนะครับเราจะได้เห็นกลยุทธ์ต่างๆที่ท่านจอมมารของเราคิดค้นออกมาเพื่อที่จะทำให้ทั้งเหล่ามนุษย์และปีศาจอยู่รอดได้เป็นหนึ่งอนิเมะที่ใครไม่เคยดูลองหาดูได้เลยส่วนอนิเมะเรื่องเศรษฐศาสตร์เรื่องต่อมาก็มากับอนิเมะเรื่อง Log Horizon ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งอนิเมะที่มีการบริหารจัดการที่ค่อนข้างจะดีมากเลยทีเดียวใครที่ชอบแนวนี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับแถมมาในธีมของโลกแฟนตาซีเหมือนกันแต่ถ้าว่าในโลกแฟนตาซีนี้ก็จะเป็นโลกของเกมนั่นเอง นั่นมันทำให้พวกเขามีข้อมูลอะไรอยู่ต่างๆค่อนข้างจะเยอะนะครับเรื่องราวของอนิเมะเรื่องนี้จะพูดถึงเกม เอ็ม เอ็ม โอ ยอดฮิตอย่างเกม Undertale ที่อยู่มาวันหนึ่งก็ได้อัพเวอร์ชันที่ สิบสอง และนั่นจะทำให้เหล่าเกมเมอร์กว่า สามหมื่น ชีวิตเข้าไปติดอยู่ในเกมออนไลน์โดยไม่ทราบสาเหตุ และนั่นมันก็รวมไปถึงพระเอกของเรา ชิโรเอะหนึ่งในผู้โชคร้ายที่ติดอยู่ในเกมนี้และต้องพยายามเอาตัวรอดจากเกมนี้ไปพร้อมกับเพื่อนสนิทของเขาอย่างนาโอซุกุและก็ assassin สาวอย่างอากาซึกิที่เรียกได้ว่าพวกเขานั้นก็ได้ออกผจญภัยไปมากมายและจะได้เห็นการแก้ไขปัญหาต่างๆของพระเอกของเราที่ค่อนข้างจะฉลาดมากเลยนะครับด้วยความที่อนิเมะเรื่องนี้ดำเนินเรื่องโดยคนใหญ่มันก็เลยอาจจะดูแบบยากไปนิดนึงสำหรับคนที่ดูอนิเมะไม่ค่อยจริงจังเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าเป็นคนที่ชอบอนิเมะสายนี้ก็ไม่ควรพลาดเลยทีเดียวแถมปีที่แล้วก็มีภาคต่อมาด้วยและไม่รู้ว่าจะมีออกมาอีกไหมนะรู้สึกว่ากระแส drop ๆยังไงก็ไม่รู้ส่วนอนิเมะเรื่องต่อมาของเราก็มากับอนิเมะติดอยู่ในเกมเหมือนกันกับอนิเมะเรื่อง Overlord จอมมารพิชิตโลกสำหรับภาคล่าสุดของอนิเมะเรื่องนี้ก็เพิ่งจบไปแบบสดๆร้อนๆเลยนะครับแล้วก็ทำให้เราต้องรอภาคต่อไปอีกเรียกได้ว่าคงจะยาวนานพอสมควรเลยทีเดียวเป็นหนึ่งอนิเมะที่ค่อนข้างจะสนุกมากนะครับเรื่องราวของอนิเมะเรื่องนี้จะพูดถึงเกม อาร์ พี จี เกมหนึ่งที่เป็นเกมชื่อดังอย่างมากอย่างเกม Yggdrasil ที่อยู่มาวันหนึ่งเซิร์ฟเวอร์ของมันก็ต้องปิดตัวลงไปและพระเอกของเราอย่างโมมอนกะเขานั้นมีความทรงจำดีๆกับเกมนี้ค่อนข้างที่จะมากนั่นมันทำให้เขาตัดสินใจไม่ log out ออกจากเกมจะจบเกมนี้จนถึงวินาทีสุดท้ายแต่ทว่าเมื่อเวลาเข้าดาวถึงศูนย์เขากลับไม่ถูกดีดออกไปจากเซิร์ฟเวอร์แถม เอ็น พี ซี ก็เริ่มมีความรู้สึกนึกคิดและเมื่อเขาออกมาจากฮอกิลแล้วมันก็ทำให้เขางงไปไก่ตาแตกเลยว่าตอนนี้กิลของเขานั้นมาตั้งอยู่ในดินแดนไหนวะเนี่ยนี่ก็เลยกลายเป็นการผจญภัยบทใหม่ของพระเอกของเราที่ต้องสืบหาให้ได้ว่าตัวเองนั้นมาอยู่ในโลกแห่งนี้ได้ยังไงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับเขากันแน่ใครที่อยากติดตามดูก็ลองดูได้เลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นท่านจอมมารที่สุดกาวเลยทีเดียวส่วนอนิเมะเรื่องต่อมาก็เป็นอนิเมะแนวต่างโลก comedy แฟนตาซีนะครับกับอนิเมะเรื่อง Tensei shitara Slime Datta Ken หรือชื่อภาษาไทยว่าเกิดใหม่ทั้งทีก็ได้กลายเป็นสไลม์ไปซะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งอนิเมะต่างโลกที่ค่อนข้างสนุกมากอีกหนึ่งเรื่องเลยทีเดียวเรียกได้ว่าเป็นอนิเมะที่ดูแบบเพลินๆนะครับเป็นอนิเมะแนว comedy เรื่องราวของอนิเมะเรื่องนี้จะพูดถึงมิคามิซาโตรุหนุ่มโสดไม่เคยมีแฟนวัยสามสิบเจ็ดปีเขานั้นถูกแทงตายระหว่างที่เขานั้นไปช่วยเพื่อนจากคนร้ายและในตอนนั้นเองก็ทำให้เขาได้มาเกิดใหม่ในต่างโลกในร่างของสไลม์แล้วเขาก็ได้พบกับมังกรเวรุโดล่าที่ถูกผนึกมากว่าสามร้อยปีแล้วและพอรู้ว่าเขานั้นมาจากต่างโลกด้วยความเบื่อหน่ายของมังกรตัวนี้ที่ถูกจองจำมาก็เลยยอมเป็นเพื่อนกับสไลม์ตัวน้อยแล้วก็ตั้งชื่อกับเขาว่ามิมูรุแถมยังยอมให้พระเอกของเรากลืนกินเขาเข้าไปเพื่อที่จะให้พระเอกหาทางพามังกรตัวใหญ่นี้ออกมาจากถ้ำนี้ให้ได้นั่นเองและนั่นมันก็เลยได้กลายเป็นการผจญภัยของสไลม์ตัวน้อยที่เรียกได้ว่าจากนี้ก็จะไม่น้อยแล้วนะครับเป็นอนิเมะ comedy อีกหนึ่งเรื่องที่ไม่ควรพลาดนะครับส่วนอนิเมะเรื่องต่อมาก็เป็นอนิเมะ comedy อีกหนึ่งเรื่องที่ไม่ควรพลาดเหมือนกันแต่ว่าเป็นอนิเมะแนว love comedy แฟนตาซีนะครับกับอนิเมะเรื่อง Zero no Tsukaima อสูรรับใช้ของยายศูนย์สนิทก็เป็นอีกหนึ่งอนิเมะที่จบบริบูรณ์แล้วด้วยเป็นอนิเมะที่ดูแล้วไม่ค้างคาอย่างแน่นอนเรื่องราวของอนิเมะเรื่องนี้จะพูดถึงหลุยที่เธอนั้นเป็นคนที่ใช้เวทมนต์แทบจะไม่ได้เลยทีเดียวแล้วเธอก็ต้องมาเรียนในโรงเรียนเวทมนต์ซึ่งด้วยความที่เธอนั้นใช้เวทมนต์ไม่ได้มันจึงทำให้เธอมักจะถูกเพื่อนร่วมชั้นขนานนามเธอว่ายายศูนย์สนิทจนกระทั่งอยู่มาวันหนึ่งก็มีการจัดให้นักเรียนนั้นอัญเชิญสัตว์อสูรออกมาซึ่งหลุยนางเอกของเราก็อัญเชิญออกมาได้เป็นมนุษย์จากอีกหนึ่งโลกซึ่งเขามีชื่อว่าไซโตะและด้วยความผิดพลาดในการอัญเชิญอสูรนี้เองมันจะทำให้เธอนั้นต้องยอมรับไคโตะมาเป็นอสูรรับใช้โดยไม่มีข้อแม้ใดๆนั่นเองแต่ทว่าหลังจากที่อยู่ด้วยกันไปสักพักก็ทำให้เธอนั้นค่อยๆตกหลุมรักเขาเข้าไปแต่ก็ไม่ยอมบอกปากแข็งซึนเดเระนั่นเองแต่ทว่า เวลาไหนที่พระเอกของเราไปยุ่งกับผู้หญิงคนอื่นที่มีหน้าอกโตๆมันก็ทำให้เธอนั้นมักเอาแส้หางม้าไปฟาดเขาอยู่บ่อยๆแล้วก็ใช้เวทมนต์ระเบิดระเบิดใส่เขาซึ่งเป็นเวทมนต์ที่เธอนั้นใช้ได้เพียงอย่างเดียวนั่นเองแถมไม่เสถียรอีกด้วยกับอนิเมะอีกหนึ่งเรื่อง comedy ที่ค่อนข้างสนุกมากเลยนะครับแถมมีช็อตหวานๆค่อนข้างจะเยอะด้วยจะเรียกว่าหวานไหมก็ไม่รู้เหมือนกันส่วนอนิเมะเรื่องต่อมาก็มากับอนิเมะเรื่อง hataraku maou sama หรือชื่อภาษาไทยว่าผู้กล้าซึมซ่ากับจอมมารสู้ชีวิตอันนี้ก็เป็นอนิเมะ comedy แฟนตาซีอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่เราจะได้เห็นการใช้ชีวิตของท่านจอมมารที่มาอยู่ในโลกมนุษย์แถมยังไม่มีพลังติดเนื้อติดตัวออกมาด้วยเรียกได้ว่ามีพลังแบบพอปิ่มๆพอได้ใช้สักนิดสักหน่อยเรื่องราวของอนิเมะเรื่องนี้จะพูดถึงอีกเพียงก้าวเดียวเท่านั้นจอมมารซาตานก็จะครองโลกนี้ได้อยู่แล้วแต่ถ้าว่าเขากลับถูกโค่นด้วยผู้กล้าเสียก่อนนั่นมันจะทำให้จอมมารคนนี้กระเสือกกระสนหนีมายังโลกต่างมิติและก็มาลงเอยที่เมืองซาซาสึกะจังหวัดโตเกียวประเทศญี่ปุ่นแล้วหลังจากที่ท่านจอมมารมายังโลกใบนี้โลกใบนี้ก็บีบให้ท่านจอมมารนั้นต้องไปหาทำงานเพื่อที่หาเงินนั้นมาเป็นค่าครองชีพนั่นเองแถมผู้กล้าที่ตามมาก็ยังทำงานเป็นโอเปอเรเตอร์เพื่อต่อสู้กับพิษเศรษฐกิจอีกต่างหากและเมื่อทั้งสองคนมาเจอกันระหว่างพนักงานฟาสต์ฟู้ดแล้วก็พนักงานโอเปอเรเตอร์จะเป็นยังไงก็สามารถติดตามได้ในตัวอนิเมะนะครับตอนนี้ก็มีภาคสองมาแล้วด้วยแถมนิยายก็จบบริบูรณ์ใครที่ไม่เคยดูลองหาดูได้นะครับเป็นอนิเมะที่ค่อนข้างจะฮาอีกหนึ่งเรื่องเลยทีเดียวและนี่ก็จบไปกับการแนะนำอนิเมะทั้งหมดสิบเรื่องด้วยกันใครที่มีอนิเมะเรื่องไหนอยู่ในใจก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันในคลิปหน้าไปแล้วบาย